สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมรณกร เอี่ยมคำชัย และทีมข่าว BoonNews ครับ สำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวเลยครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะนำพาพวกเราทุกท่านในการสั่งสมบุญในช่วงของการทอดกฐินกันครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า สาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายเป็นจังหวะบุญของเรา ต้องมาช่วยกันเอาบุญใหญ่ ทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด ให้รีบไปรวยเร็วรวยแรงรวยรวดรวยพรวดพรวดทันทีโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ คุณผู้ชมครับนับตั้งแต่วันออกพรรษานะครับกฐินนั้นถือได้ว่าเป็นการทานหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเราจะได้ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่จากการทอดกฐินร่วมกันในระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนครับโดยข่าวแรกนะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญกับพิธีทอดกฐินสามัคคี ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับได้จัดงานบุญทอดกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้จัดทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์สามเณรจำนวนกว่า ห้าสิบ รูปครับ โดยในภาคเช้านะครับพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์และสามเณรกว่า ห้าสิบ รูปโดยมีพระสัญชัยธรรมวุฒโธประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งเป็นประธานสงฆ์ นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญจากการสร้างมหาทานบารมี ในพิธีทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์และสามเณรนะครับทุกท่านก็ได้ร่วมกันนั่งสมาธิตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นท่านประธานบุญพิธีได้ร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะสงฆ์และสามเณรได้แปรแถวเพื่อบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสร่วมกันสร้างทานบารมี ก่อนที่จะได้ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ในพิธีทอดกฐินซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงภาคบ่าย สำหรับพิธีทำบุญตักบาตรนะครับก็ได้เห็นถึงความศรัทธาของชาวพุทธที่มีความรักในพระพุทธศาสนา และยังทำให้เห็นถึงความตั้งใจในการสร้างความดี สร้างมหากุศลร่วมกัน โดยสาธุชนนะครับก็ได้ร่วมกันใส่บาตรแด่สามเณรองค์เล็กๆนะครับด้วยความปลื้มอกปลื้มใจทีเดียว ในภาคบ่ายครับเป็นพิธีทอดกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นกฐินสามัคคีที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันของพุทธศาสนิกชนที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา โดยริ้วขบวนอัญเชิญบริวารกฐินทุกคณะได้ร่วมกันอัญเชิญเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งทุกคณะที่ได้ร่วมทอดกฐินในปีนี้นะครับก็เป็นไปเพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาและเป็นการเติมเต็มความสำเร็จของอาคารปฏิบัติธรรม ให้เป็นพุทธสถานที่มีความสัปปายะพร้อมเป็นสถานที่รองรับผู้มีบุญให้ได้มาสร้างบุญด้วยความสะดวกสบาย เป็นมรดกสืบทอดให้กับพระพุทธศาสนาต่อไป และพุทธศาสนิกชนนะครับยังได้ตระหนักถึงความสำคัญรวมทั้งอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของการทอดกฐิน ทั้งนี้ผู้แทนของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนะครับได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าไตรและปัจจัยสมทบบริวารกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธรรมชโย และเป็นความปลื้มปีติใจของผู้แทนคณะศิษย์นะครับที่ได้ทำหน้าที่ในวันนั้น ส่วนประธานกฐินของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมแห่งนี้ในปีนี้ครับ อนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรวิไลวรรณ กัลยาณมิตรชัยรัตน์เจริญและครอบครัวได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งเป็นวันที่ท่านประธานกฐินในปีนี้รอคอยครับเพราะตั้งใจว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตตั้งใจจะเป็นประธานกฐินให้ได้สักครั้ง ในวันนั้นความตั้งใจของท่านประธานนะครับก็ได้สำเร็จประสบความสำเร็จแล้วก็ยังความปลื้มปีติใจเป็นอย่างมาก โดยภายในบุญพิธีนี้นะครับก็มีพระอาจารย์ศักดิ์ชัยคุณยุตโตครับเป็นประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานกฐินได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นผู้มีบุญนะครับได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงน้ำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโยด้วยกายที่สบายใจที่สบายกายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน จากนั้นกัลยาณมิตรยงยุทธพระธรรมช่วยครับได้กล่าวคำอัญเชิญเทวดา กัลยาณมิตรวิไลวันเจริญกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาบาลี และนอกจากนี้นะครับผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยครับได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาไทยคือกัลยาณมิตรพัชรีรินเอี่ยม พร้อมกันนี้คณะท่านประธานกฐินและผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ครับได้ร่วมกันถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกฐิน จากนั้นท่านประธานกฐินได้น้อมถวายปัจจัยบริวารกฐินครับพร้อมด้วยผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยได้ถวายปัจจัยบริวารกฐินเพื่อนำไปสร้างอาคารปฏิบัติธรรม จากนั้นกัลยาณมิตรชัยรัตน์เจริญได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทยธรรม จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับคือพระอาจารย์ศักดิ์ชัยคุณยุตโต ซึ่งในสมัยที่ท่านเป็นอุบาสกนั้น ได้ทำหน้าที่เป็นอุปถากของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยท่านประธานสงฆ์นะครับได้เล่าเรื่องราวการสร้างบารมีและคุณธรรม ของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงที่ท่านเป็นต้นบุญและต้นแบบในการเป็นประธานกฐินของวัดพระธรรมกาย นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา และยังเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานของคุณยายอาจารย์ ได้สร้างความดีโดยเฉพาะบุญของการทอดกฐินในปีนี้ด้วยครับ
ตื้นตันใจมากๆ เพราะว่าเรามาเห็นผู้คน ที่ มีความ ปลาบปลื้มในพุทธศาสนาโดยเฉพาะ สิ่งที่เรามาเนี่ยเราเองเนี่ยทั้งสองคนและครอบครัวของเราเนี่ยก็ได้เข้าวัด
ตั้งใจ
ที่เนี่ยมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แล้วก็มีงานที่ไหนเราก็ไป แล้วมีวันหนึ่งทั้งสองคนเราก็ปรึกษากันว่าเราก็อยากจะมาเป็นเจ้าภาพกฐิน ที่แห่งนี้สักครั้งหนึ่ง ก็อยากจะทำในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา
สักครั้งหนึ่ง
ให้มันเป็นสักครั้งหนึ่งให้มันเป็น ความปลาบปลื้มใจในครอบครัวของเรา นึกถึงเราก็จะมีความสุข
นะในนี้จากอำเภอบ้านโป่งนะครับนำทีมโดย
แล้วก็ มีสิ่งที่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าคนไทยทุกคนก็อยากจะทำ
ขอบคุณและพัฒนา
ยินดีและดีใจมากที่
กัลยาณมิตร
ได้มาเป็นประธานเพราะว่า
ทุก จังหวัดทุกอำเภอ
อยากจะมาช่วยงานพระพุทธศาสนา
ทุกท่านเลยนะครับที่
ได้บอกหลวงพี่ไว้ว่ารับ
ได้มาร่วมบุญร่วม
เป็นประธานกฐิน
ด้วยการทอดกฐินใน
ปี หกสิบแปด
วันนี้และในปีนี้ด้วยนะครับ
ก็เลยมาทำตาม ที่
แล้วก็
บอกไว้อะค่ะ เศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ดี เขาก็
ขอบคุณพี่ๆทีมงาน
ไม่อยากจะทำบุญกันนะคะ แต่เราก็
BoonNews นะครับพี่
เชื่อมั่นและตั้งมั่นแล้วก็มาตามที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ
ๆทีมช่างนะครับ
กฐินเนี่ยปีหนึ่งอ่ะในหนึ่งวัดละเราจะจัดได้หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้มันเป็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา เพราะว่ามันจะได้อานิสงส์มาก เพราะว่า พระพุทธศาสนาอยู่ได้ด้วยพุทธบริษัทสี่นะฮะเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องสนับสนุนพระพุทธศาสนาในในในช่วงทอดกฐินเนี่ยหนึ่งวัดทอดได้หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นพอถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมก็จะไปหลายที่เลยบรรยากาศที่ที่สวนผึ้งเนี่ยถือว่าอากาศดีเย็นสบาย และที่ปลื้มใจกว่านั้นก็คือว่า เนี่ยมีอาคารปฏิบัติธรรมเนี่ยที่ไม่น่าเชื่อว่ามันอยู่ในสถานที่แบบนี้แต่มันมีความเป็นสัปปายะมาก และมีพี่น้องนะฮะชาวพุทธมาร่วมงานกันเต็มศาลา มีนักเรียนมาช่วยงานนะครับ แล้วก็ที่ทราบมาก็คือแถวเนี้ยจะมีชาวชาวชนเผ่าชนเผ่ากะเหรี่ยงนะก็มาช่วยงานก็มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ผมก็มีความปลื้มใจแล้วก็ถ้าเราคนทั่วประเทศนะฮะหรือทั่วโลกที่เป็นชาวพุทธเนี่ยเรามาร่วมกันทอดกฐินเราก็จะสามารถฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในจุดแต่ละจุดได้ในทั่วไทยคล้ายๆผมเนี่ยผมก็ไปไปหลายๆจังหวัดนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมีทอดกฐินทั่วไหนที่ไหนก็ไปแล้วก็ไปร่วมกับเขา
ปลื้มใจและปิติใจมากเลยค่ะที่ได้ทำ หน้าที่สามหมื่นวัดเต็มที่เต็มใจแล้วก็เต็มกำลังอะค่ะ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำหน้าที่นี้ที่กล่าวสามหมื่นวัดนี้รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยค่ะเพราะวางแผนตั้งแต่ปีที่แล้วจนจนถึงปีนี้ซึ่งกล่าวแล้วว่าก็มีความสุขนะคะนึกถึงหลวงพ่อ ที่อยู่กลางกายแล้วก็ปลื้มทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการกล่าวหรือการเดินขบวนแล้วก็เห็นสาธุชนที่มาในศูนย์นี้เยอะมากๆเลยค่ะ ลูกจะกราบขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยค่ะที่มอบสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในในวันนี้ในในการทำหน้าที่สามหมื่นวัดอยากให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยากให้หลวงพ่อออกมาเจอหน้าลูกๆลูกนะคะเพราะลูกๆก็คิดถึงหลวงพ่อค่ะ
คุณผู้ชมครับเรายังคงอยู่ในภาพบรรยากาศของโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดนะครับในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปีของหลวงพ่อธรรมชโยครับโดยคณะศิษยานุศิษย์นะครับก็มีการเดินทางไปทอดกฐินต่างๆทั่วไทยทีเดียววันนี้ BoonNews มีภาพบรรยากาศของวัดราชรังสรรค์จังหวัดสมุทรปราการและวัดกลางทุมมาวาสครับจังหวัดชลบุรีภาพบรรยากาศความปลื้มปิติใจจะเป็นอย่างไรไปร่วมติดตามรับชมแล้วก็อนุโมทนาบุญกันครับณ วัดราชรังสรรค์นะครับอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าไตรปัจจัยบริวารกฐินต่างๆนะครับ เพื่อเวียนประทักษิณรอบอุโบสถ ร่วมกันด้วยบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติใจ จากนั้นกัลยาณมิตรตรินภัทรกัลยาณมิตรทิพยรัตน์ตำนานวันและกัลยาณมิตรวดีพรหมกฤตในนามผู้แทนของคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันกล่าวคำถวายผ้ากฐิน จากนั้นได้ร่วมกันถวายกฐินนะครับในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธรรมชโยแด่คณะสงฆ์ ทางด้านพุทธศาสนิกชนนะครับในพื้นที่ก็ถวายผ้าบริวารกฐินต่างๆครับแล้วก็บรรยากาศของการทอดกฐินในปีนี้ถือได้ว่ามีความปลื้มปิติใจในบุญใหญ่ที่ได้ร่วมกันทำได้เห็นการทำความดีร่วมกันนะครับตั้งแต่ระดับผู้นำชุมชน และก็คณะประธานกฐินพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ก็ให้การต้อนรับอย่างดีทีเดียว แสดงให้เห็นถึงการแสดงออกในความสมัครสมานสามัคคีของชาวพุทธนะครับที่ได้ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีครับเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอนุโมทนาบุญนะครับ ไปต่อกันที่ภาพบรรยากาศของการทอดกฐินสามัคคีครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดกลางทุมาวาส อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับ มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานบุญกุศลครั้งนี้เป็นจำนวนมากทีเดียว ในการนี้ครับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมกันถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์ครับบูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธรรมชโย เริ่มต้นนะครับด้วยการตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินครับร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่พบเห็นนะครับริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินในครั้งนี้ จากนั้นนะครับในช่วงเวลาของการทอดกฐินครับมีกัลยาณมิตรชัยสิทธิ์สิริโพในนามผู้แทนของคณะศิษยานุศิษย์นำทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้คณะประธานกฐินผู้แทนคณะศิษย์รวมทั้งพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ให้น้อมถวายผ้ากฐินและปัจจัยบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ บรรยากาศในวันนั้นก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติใจนะครับของพุทธศาสนิกชนเป็นการสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธครับแล้วก็ร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป และการทอดกฐินนี้เองครับก็เป็นการเกื้อกูลพระธรรมวินัยของคณะสงฆ์โดยเฉพาะพระภิกษุนะครับที่จะสามารถคุ้มอาบัติทั้งห้าประการให้แก่พระภิกษุซึ่งก็จะได้รับอานิสงส์นะครับทั้งตัวของผู้ให้คือทายกทายิการวมไปถึงผู้รับนั่นก็คือพระภิกษุสงฆ์ด้วยนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับในช่วงเทศกาลออกพรรษาครับในหลายพื้นที่ของแต่ละจังหวัดในทั่วผืนแผ่นดินไทยนะครับก็มีการตักบาตรเทโวโรหณะเพื่อนึกถึงในคราครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากโปรดพุทธมารดาณสังกัสสนครครับที่ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการตักบาตรเทโวโรหณะเช่นเดียวกันครับ ในการตักบาตรเทโวโรหณะนะครับที่ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่มีการตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน แปดสิบเอ็ด รูปครับเมื่อวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมา การจัดกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้นะครับแด่คณะพระภิกษุสงฆ์นะครับจำนวน แปดสิบเอ็ด รูปจากวัดวิเวกวนารามและธุดงคสถานล้านนา เนื่องจากวันงานนะครับฝนได้ตกลงมาจึงย้ายสถานที่จัดตักบาตรนะครับเข้ามาภายในศาลาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์บุญช่วยจันโทภาโสครับเป็นประธานสงฆ์ นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จากนั้นท่านประธานในพิธีครับคือกัลยาณมิตรภานุเมศศรีสว่างได้ถวายพานธูปเทียนแพสการะแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นสาธุชนร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้ากล่าวคำถวายสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรนฤมลพุทธสุขกัลยาณมิตรกล้าตะวันศรีสว่างครับ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถาอนุโมทนาบุญกับสาธุชนที่ได้ตั้งใจมาทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา ซึ่งในคราครั้งนั้นนะครับเป็นวันที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังโปรดพุทธมารดาเป็นเวลาสามเดือนด้วยกัน พุทธศาสนิกชนนะครับจึงได้พร้อมใจกันตักบาตรในคราครั้งนั้นแล้วก็นำมาสู่พิธีตักบาตรเทโวโรหณะที่สืบทอดอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธทีเดียว เพราะว่ากิจกรรมงานบุญในครั้งนี้นะครับก็ถือได้ว่าพระภิกษุที่เป็นเนื้อนาบุญท่านก็อยู่จำพรรษาตลอดสามเดือน แม้ว่าในวันนั้นนะครับที่ธุดงคสถานล้านนาฝนจะตกครับแต่ทุกท่านก็มีความตั้งใจที่จะทำบุญใหญ่ในการตักบาตรเทโวโรหณะในวันนั้นนะครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับจากต่างประเทศกันบ้างในช่วง World News ครับ World News นำพาคุณผู้ชมทั่วโลกนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญโดยผู้แทนวัดพระธรรมกายได้ถวายปัจจัยกฐินสมทบ แด่กรรมการบริหารพุทธสมาคมนครเวสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามครับ พระมหานพพรปุญญชโยปรินธรรมข้าประโยคครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธรรมกายกัลยาณมิตรอโนชาเจริญธรรมาภรณ์ในนามผู้แทนมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยชาวเวียดนาม ได้น้อมถวายกัปปิยภัณฑ์นะครับเพื่อสมทบกฐินแด่วัดฟ้าปะลวนและทายธรรมสการะแด่พระมหาเถระตวยเติมอายุ หกสิบเก้า ปีพรรษา สี่สิบเจ็ด กรรมการบริหารพุทธสมาคมนครเวเจ้าอาวาสวัดฟ้าปลวนนครเวสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งวัดฟ้าปะลวนนะครับเป็นวัดพุทธเถรวาทที่มีบทบาทสำคัญในด้านการสาธารณสงเคราะห์ ด้วยมโนปณิธานของพระมหาเถระตวยเติมครับท่านมีความเชี่ยวชาญศาสตร์ทางการแพทย์แผนโบราณของเวียดนามจึงเมตตาได้จัดสร้างโรงพยาบาลซึ่งเป็นอาคารถาวรขนาดสามชั้นเพื่ออนุเคราะห์บำบัดโรคภัยไข้เจ็บแก่พระภิกษุสงฆ์รวมไปถึงประชาชนทั่วไปด้วย ตลอดจนนะครับนำรูปแบบการบริหารสถานพยาบาลสมัยใหม่มาดำเนินการโดยมีประชาชนมารอรับการรักษาทุกวันทีเดียวครับ สำหรับโครงการกฐินสมทบต่างประเทศเป็นโครงการที่วัดพระธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยดำเนินการต่อเนื่องมาตลอดกว่า แปด ปีใน ยี่สิบเอ็ด ประเทศเพื่อถวายกำลังใจแด่คณะพระสังฆาธิการในอารามต่างๆที่รักษาวัดปฏิบัติสืบทอดประเพณีทอดกฐินของคณะสงฆ์เถรวาท และเชื่อมโยงพุทธบุตรนานาชาติให้เกิดการทำงานเป็นเครือข่ายความร่วมมือระหว่างประเทศในการฟื้นฟูและรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่เป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนสืบต่อไปครับ มากันที่กิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียนะครับสหรัฐอเมริกาได้จัดโครงการอุปสมบทรุ่นอนุโมทนาบุญกฐินครับ โดยครั้งนี้มีธรรมทายาทชาวไทยและชาวท้องถิ่นนะครับเข้าร่วมโครงการจำนวน แปด ท่าน โดยมีการจัดพิธีตัดปล่อยผมให้แก่นาคธรรมทายาทเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนบวช เพราะการปลงผมนั้นเป็นการตัดขาดความกังวลออกไปจากใจในเบื้องต้น ทำให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับพึงสำรวมกายวาจาและใจ อีกทั้งในการกล่าวคำขอตัดปล่อยผมต่อคณะผู้ปกครอง หมู่ญาติและสาธุชน เป็นโอกาสอันดีที่นาคธรรมทายาทจะได้แสดงความตั้งใจที่จะบวช และเพื่อให้ผู้ปกครอง รวมไปถึงสาธุชนทุกท่านนะครับ ได้อนุโมทนาบุญในการบวชครั้งนี้ จากนั้นเป็นพิธีขอขมาผู้ปกครองครับ เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของเหล่านาคธรรมทายาทก่อนที่จะได้เข้าสู่เพศบรรพชิต ทั้งยังได้ประกอบพิธีมอบบาตรและพระไตรจากคณะผู้ปกครองและหมู่ญาติ พร้อมกันนี้นาคธรรมทายาทคณะผู้ปกครองและคณะญาติได้ร่วมกันเวียนประทักษิณรอบพระประธาน จากนั้นประกอบพิธีวันทาพระประธานครับ ณ ลานธรรมของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีบรรพชา พิธีขอสรณคมและศีล รวมทั้งพิธีถวายบาตรตามลำดับครับ ภาคบ่ายเป็นพิธีอุปสมบทนะครับ ณ อุโบสถวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย บรรยากาศภาพของงานในวันนั้นครับ ก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติใจของคณะผู้ปกครอง คณะญาติและสาธุชนที่มาร่วมงาน เพราะการบวชในต่างประเทศนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยาก โดยหลังจากนี้ครับ พระธรรมทายาทจะได้เข้ารับการฝึกฝนอบรม ทั้งฝึกตน ทนหิว บำเพ็ญตบะ เป็นสมณะแท้ครับ ตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียนะครับ ได้จัดโครงการอุปสมบทรุ่นอนุโมทนาบุญกฐินเป็นประจำทุกปี จึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับ ชาวไทยและชาวท้องถิ่นที่มีถิ่นพำนัก ณ สหรัฐอเมริกาครับ ได้เข้าร่วมโครงการในเดือนพฤศจิกายน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อไปนะครับ โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทีเดียวครับ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียนะครับ สหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมในการปฏิบัติธรรมให้แก่ชาวท้องถิ่นในคืนพระจันทร์วันเพ็ญครับ วัดพระธรรมกายจอร์เจียนะครับ สหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรม Full Moon Meditation ครับ กิจกรรมปฏิบัติธรรมในคืนวันเพ็ญสำหรับชาวท้องถิ่นทั่วทั้งภาคพื้นอเมริกา โดยทุกวัดพระธรรมกายของภาคพื้นอเมริกานะครับ จะจัดกิจกรรมให้แก่ชาวท้องถิ่นได้มานั่งสมาธิพร้อมกัน สำหรับที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียนะครับ โดยมีกัลยาณมิตรทิพย์ศิรินอินทกนก กัลยาณมิตรสราวินอินทกนกครับ ให้การต้อนรับผู้มาร่วมกิจกรรมอย่างเป็นกันเอง จากนั้นเข้าสู่ช่วงปฏิบัติธรรมผ่านระบบซูมครับ โดยมีพระอาจารย์แจ็คกี้นะครับ ท่านแนะนำหลักการเจริญสมาธิภาวนา เน้นหลักการก็คือให้กายสบาย ใจสบาย กายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน พร้อมน้อมนำโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่ท่านกล่าวไว้ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ มาเป็นแนวทางในการฝึกใจให้สงบในค่ำคืนแห่งพระจันทร์วันเพ็ญ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ จุดประทีปรวมใจ แล้วก็มาจุดใจนะครับให้สว่างไสวในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นำทุกท่านปฏิบัติธรรมนะครับ เจริญสมาธิภาวนา พร้อมทั้งแผ่เมตตาอย่างลึกซึ้ง ช่วงท้ายของกิจกรรมพระอาจารย์ได้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ นะครับ Question and Answer ซักถามข้อสงสัยต่างๆ แล้วก็แนะนำการแก้ไขอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมหรือการฝึกสมาธิ และเสริมสร้างกำลังใจในการปฏิบัติธรรมด้วย กิจกรรมนะครับได้สิ้นสุดลงในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นครับ โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งที่มาร่วมกิจกรรมที่วัด เข้าร่วมผ่านระบบออนไลน์ก็ต่างแสดงความประทับใจและก็ยินดีที่มาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้ผลที่สำเร็จจากการขวนขวายกิจการงานที่ชอบ เป็นอาสาสมัครช่วยงานพระพุทธศาสนานะครับ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของวัดด้วยความปลื้มปิติใจในบุญกันทุกท่านทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับ เช่นเคยมาติดตามรับชมว่ามีที่ใดที่ได้สถิติ สิบ อันดับแรกบ้างในช่วง Top สิบ ครับ Top สิบ นะครับมาเริ่มจากยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศกันก่อนครับ อันดับที่หนึ่งคือจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อันดับที่สองจังหวัดอ่างทอง อันดับที่สามจังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่สี่จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ห้าจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อันดับที่หกจังหวัดสุรินทร์ อันดับที่เจ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่แปดจังหวัดลพบุรี อันดับที่เก้าจังหวัดลำปาง และอันดับที่สิบจังหวัดนนทบุรีครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในต่างประเทศกันบ้างนะครับ อันดับที่หนึ่งคือวัดพระธรรมกายฟลอริดาครับ อันดับที่สองวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย อันดับที่สามวัดพระธรรมกายไต้หวัน อันดับที่สี่วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ อันดับที่ห้าวัดภาวนานางาโนครับ อันดับที่หกวัดพระธรรมกายโอซาก้า อันดับที่เจ็ดวัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับที่แปดวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ อันดับที่เก้าวัดพระธรรมกายจอร์เจีย และอันดับที่สิบวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนทุกท่านมาพร้อมใจการสวดมนต์ปฐมจักรกัปปวัตนสูตรครับ เราจะไปสู่เป้าหมายใหม่ด้วยยอดตัวเลขที่ เจ็ดพันแปด ร้อยสี่สิบสี่ล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า จบ ในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง นะครับ วันที่น้ำนองเต็มตลิ่ง นั่นคือวันลอยกระทงนั่นเองครับ เราจะมาร่วมกันลอยบาปออกจากใจด้วยนะครับ ด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร จะได้ดำเนินตามรอยแบบอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็พระอริยสาวกนะครับ ก็สวดแล้วก็สามารถส่งยอดกันได้ที่ for brighter world dot com ครับ ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลกนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่นครับ ก็สามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ บวกแปดหนึ่งนะครับ ศูนย์แปดศูนย์ หกแปดสี่เก้า ห้าหกเก้าสอง ครับ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนหมายเลขโทรศัพท์ของประเทศไทยครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์เก้าสี่ หกเก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง ครับ
ขอเชิญผู้มีบุญร่วมสร้างมหากาลทาน พิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ โดยมีกำหนดการดังนี้ สัปดาห์ที่สี่ วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดสตูล วันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ได้แก่ วัดหนองไผ่ล้อม จังหวัดปราจีนบุรี ธุดงคสถานเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมสกลนคร จังหวัดสกลนคร ศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาติ จังหวัดปราจีนบุรี วันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน ได้แก่ ธุดงคสถานแก่นตะวัน จังหวัดขอนแก่น ศูนย์อบรมเยาวชนตาพระยา จังหวัดสระแก้ว วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน ได้แก่ วัดหนองกินเพล จังหวัดอุบลราชธานี สวนแก้ววนาราม จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิช จังหวัดราชบุรี วัดแม่ลายเตียนอาง จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองยะลา จังหวัดยะลา สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สาม และ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สาม
และทั้งหมดนี้คือข่าว BoonNews ที่นำมาฝากคุณผู้ชมทั่วโลกนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญมีช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้ครับ Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวด้วยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ ความว่า มุตตวาตปฏิปาปกัง คำพูดชั่วย่อมพาตัวให้เดือดร้อน รณกร อิมกำชัย พร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญ สวัสดีครับ